บัดนี้ บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้สมาทานศีล สมาทานกรรมฐานแล้ว ต่อไปให้รวบรวมกำลังใจให้อยู่ในจุดเดียวคืออารมณ์ที่เป็นกุศล ก่อนที่จะภาวนาอย่างอื่น ขอพิจารณาขันธ์ห้าก่อน ให้รู้ตัวไว้เสมอว่าเราเกิดมาเพื่อตาย เราไม่ได้เกิดมาเพื่อทรงชีวิตอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าความตายเป็นของเที่ยง แต่ถ้าว่าชีวิตของเราไม่เที่ยง นี่การที่เรามาบำเพ็ญกุศล เริ่มต้นตั้งแต่ให้ทานแก่สัตว์เดรัจฉานขึ้นมา ตามลำดับจนท่านเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน อันนี้เราไม่ต้องการความทุกข์และเราไม่ต้องการความตาย เราทำกันเพื่อโมกขธรรมคือทำเป็นเครื่องพ้นทุกข์ทำเป็นเครื่องพ้นความตาย นี่เราที่จะพ้นจากทุกข์พ้นจากความตายได้ก็ต้องอาศัยตัดกิเลสสามประการให้หมดไป คือหนึ่งโลภะความโลภ ติดอยู่ในทรัพย์สินมากเกินไป คิดว่าเรากับมันจะไม่จากกันซึ่งมันเป็นการฝืนความเป็นจริง อารมณ์นี้ต้องตัดไป ถือว่ามีชีวิตอยู่เราต้องหา หาเพื่อการทรงชีพ แล้วก็มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าทรัพย์สินต่างๆที่มีอยู่ หรือหามาได้แม้แต่ร่างกายของเราก็ดี มันไม่ทรงอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย ไม่ช้าเราก็ต้องจากร่างกายนี้ไปทรัพย์ทั้งหลายก็จะตกเป็นของทับถมพื้นปฐพีเป็นสมบัติของคนอื่น นี่เราจึงไม่ติดใจในมันแต่เราจำเป็นจะต้องหาเพื่อประการทรงชีพแต่ว่าเราจึงคิดว่ามันกับเราไม่ช้าจะต้องแยกกันและก็แยกกันเด็ดขาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งร่างกายคือขันธ์ห้าเราไม่ต้องการมันอีกมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ เราต้องหาทรัพย์สินต่างๆมาเลี้ยงดูมีความเหนื่อยยากมีความลำบากก็เพราะขันธ์ห้าอย่างเดียว ถ้าไม่มีขันธ์ห้าคือร่างกายเสียแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไร ฉะนั้นจิตใจที่ติดอยู่ในทรัพย์สินต่างๆจงอย่ามีในจิตของท่าน แต่ถ้าว่าการหามาเพื่อการทรงชีพเป็นของธรรมดาต้อง แต่ว่าคิดไว้เสมอว่ามันกับเราไม่มีความสำคัญ ตายแล้วเลิกกัน เมื่อมีชีวิตอยู่เราหาเราใช้ ตายแล้วมันจะไปทางไหนก็ช่างมัน เราไม่ต้องการจะกลับมาครองทรัพย์สมบัติอย่างนี้ต่อไปแม้แต่ร่างกายเราก็ไม่ต้องการจะมี รายการที่สอง ถ้าเราจะก้าวเข้าสู่พระนิพพานได้ก็ต้องมีจิตประกอบด้วยเมตตาความรักกรุณาความสงสาร ตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านตัดอารมณ์ความเร่าร้อนเรื่องในความโกรธความพยาบาทเสียหมด ด้วยกำหนดมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ของดี มันเป็นของเลว มันเลวเพราะอะไรเพราะว่าถ้าไปโกรธพยาบาทเขาทำไมจองล้างจองผลาญก็เพื่อประโยชน์อะไร เขากับเราต่างคนต่างไม่ช้าก็ตายเอาเครื่องของใคร ลดเสียงสักหน่อยดิ เมื่อตายต่างคนต่างตายแล้ว เราก็จะต้องไปฆ่าเขาทำไม เราไปโกรธเขาหวังจะประทุษร้ายเขา แต่ความจริงเขาก็มีทุกข์อยู่แล้วไอ้การประทุษร้ายหวังให้เขามีทุกข์ ตอนนี้เรามีทุกข์ชั้นใดเขาก็มีทุกข์ชั้นนั้น ไม่ต้องไปทำร้ายเขาแล้วเขาก็ทุกข์เขาหนาวอยู่แล้วเขาหิวอยู่แล้วเขาก็หาอยู่แล้ว เขาป่วยไข้ไม่สบายอยู่แล้วลำบากในการทำมาหากินอยู่แล้วมีความแก่อยู่แล้วมีความตายอยู่แล้ว การที่เขาทำอะไรขัดข้องไม่ถูกอารมณ์ของเราก็เพราะมีความเข้าใจผิดหลงผิดควรจะให้อภัยเป็นอภัยทานเสีย ทำเฉยๆใครจะขึ้นจะลงจะนินทาว่าร้ายยังเป็นเรื่องของชาวบ้านไม่ใช่เรื่องของเรา เราไม่สนใจเราสบาย มีอารมณ์อย่างเดียวคือให้อภัยแต่บุคคลผู้ทำความผิดไม่ช้าจิตมันก็เป็นสุข และรายการที่สามเราไม่มัวเมาในชีวิต ก็คิดตามอารมณ์แรกว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามนุษย์โลกเทวโลกไม่มีความหมายสำหรับเรา ก็เป็นแดนที่เป็นปัจจัยของความทุกข์เราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน นี่ใคร่ครวญไว้อย่างนี้ทุกวัน เป็นวิปัสสนาญาณอย่างเบา ต่อไปปัญญาไม่เกิดก็จะมีอารมณ์สูงขึ้นมีอารมณ์ละเอียดสามารถตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร ตัดความโลภได้ตัดความโกรธได้ตัดความหลงได้เราก็ไปนิพพาน อารมณ์ประเภทนี้ควรจะคำนึงไว้ในใจตลอดกาลตลอดสมัยถึงแม้ว่าเราจะไม่ภาวนาอะไรเลยก็ได้ อันนี้ดีกว่าเยอะ คำภาวนาเป็นการทรงจิตให้สมาธิแต่การพิจารณาแบบนี้เป็นตัวละกิเลสเป็นตัวตัดกิเลส เป็นความมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการให้เราทำอย่างนั้น นี่สำหรับเบื้องต้นกรรมฐานเบื้องต้นพูดกันพอตรงนี้พอสมควร สำหรับวันนี้เราก็พูดถึงเรื่องทิพยจักขุญาณค้างไว้วันนี้ขอต่อ ก็ต่อในด้านที่เราจะใช้ทิพยจักขุญาณให้เป็นประโยชน์ การใช้ทิพยจักขุญาณ จงอย่าลืมว่าถ้าเราได้ฌานโลกี ทิพยจักขุญาณของเรายังมีความมัวหมองอยู่มาก นอกจากอาการมัวหมองแล้ว อุปาทานที่มันจะกินก็ยังมีอยู่เยอะ มันมีอุปาทานมากอารมณ์หลอกยังมีอยู่มาก ฉะนั้นที่ด้านได้ทิพยจักขุญาณ ส่วนมาก มักจะทะนงตนว่าเป็นผู้วิเศษ คิดว่าคนอื่นดีเท่าเราไม่มี หรือว่าคนดีเท่าเรามีน้อยคนเราดีกว่าคนหลายสิบล้านหลายร้อยล้านคน ถ้าอารมณ์อย่างนี้เกิดขึ้น ก็จึงรู้ตัว ว่าเราเริ่มเลวลงเสียแล้ว ตอนนี้บางท่านไม่คิดอย่างนั้น เมื่อสามารถจะใช้อารมณ์ที่เป็นทิพย์ รู้ได้เห็นได้พยากรณ์ได้ถูกต้องบ่อยๆความประมาทก็เกิด ถ้าต้องการจะรู้อะไรก็จับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ กำหนดจิตรู้ทันที อย่างนี้เป็นปัจจัยอันหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าความประมาท ไม่ช้าความพลั้งพลาดมันจะเกิด ฉะนั้นหากว่าเรายังดำรงอยู่ในฌานโลกี ถ้าใช้อารมณ์ปกติถ้าถึงแม้ว่าเราจะมีฌานสี่มันก็ยังมีการพลาดพลั้งอยู่มาก อุปาทานยังกินความหลอกหลอนยังมีอยู่แต่ถึงกระไรก็ดี เวลาที่ต้องการจะรู้ควรจะใช้เวลาช้าสักนิด กำหนดทรงอารมณ์สมาธิจิตให้เป็นเอกคตารมณ์ แล้วทรงให้เป็นอุเบกขารมณ์ ทำจิตเป็นกลางไม่วิ่งซ้ายไม่วิ่งขวา ดับอารมณ์ความรู้สึกที่รู้เรื่องราวก่อนๆของเรื่องนั้นๆเสียให้หมด ใครก็พูดว่าเรื่องนี้เป็นยังไงเราตัดทิ้งไปในตอนนี้ เมื่ออารมณ์ใจสบายแล้วจึงก็กำหนดรู้อารมณ์นั้นเหตุนั้นๆอันนี้เราจะเรียกว่าจะได้ผลประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับฌานโลกีฌานโลกีนี่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ อย่างดีที่สุดเราก็จะมีผลเพียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเผลอมาหน่อยเดียวมันจะเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบางทีไม่เหลือเลย ฉะนั้นเวลาที่จะใช้จิต เพื่อรู้เหตุต่างๆก็ให้จับอารมณ์ องค์ภาวนาของทิพจักขุญาณเสียก่อน ให้จิตสงัดจากอุปกิเลสทั้งหมด มีอารมณ์ทรงตัวไม่หวั่นไหว แล้วก็กำหนดความรู้สึก นี่สำหรับท่านที่ได้ทิพจักขุญาณในด้านฌานโลกี ความรู้สึกนึกเห็นและตัวเห็นเนี่ย มันมีสภาพคล้ายกับอากาศที่ขมุกขมัวพระอาทิตย์ลับล้ำ ลับเหลี่ยมฟ้าลงไปแล้ว มันจะค่ำก็ไม่ค่ำสนิท มันจะสว่างมันก็ไม่สว่าง เราจะเห็นหน้าคนดำดำตะคุ่มตะคุ่มก็พอรู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายคนขาวคนดำ แต่เห็นผิวไม่ชัด นี่ความรู้สึกอย่างดีของฌานโลกีมันจะรู้เพียงเท่านี้ บอกเอาชัดเจนไม่ได้ ฉะนั้นจึงต้องระมัดระวังการได้ทิพยุคยานต้องฝึกเพื่อความรู้ให้มีการคล่องตัวอยู่เสมอ แต่ถ้าว่าอย่าใช้อารมณ์เร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บบอกว่ารู้อันนี้พระอรหันต์เขายังไม่ทำ อันนี้ถ้าเป็นพระโสดาบัน ถ้าอารมณ์เราเข้าถึงพระโสดาบันมันก็จะมีอาการดีขึ้นมาอีกสักหน่อย ดีตรงไหน จะมีความสว่างคล้ายๆกับใช้แสงเทียน อากาศที่มืดๆความมืดเราใช้แสงเทียนมันสว่างขนาดไหน การรู้การเห็นด้วยอำนาจทิพยุคยานของพระโสดาบันจะมีสภาพอย่างนั้น ตอนนี้หากว่าเราเป็นพระอสกิทาคามีอนาคามีเรื่อยขึ้นไป มันก็จะมีอาการคล้ายคลึงกัน นี่ถ้าเป็นพระอรหันต์ แสงสว่างของดวงจิตที่จะสามารถจะเห็นภาวะต่างๆได้เหมือนกับเราจุดตะเกียงรั้วหรือตะเกียงลาน ที่ไขลานไว้แล้วจนดีก็มีความสว่างมาก แต่ว่าแสงสว่างยังไปไม่ไกลจัด นี่ถ้าหากว่าเป็นพระอัครสาวกอรหันต์เหมือนกันอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวา ท่านบอกว่ามีแสงสว่างของจิตคล้ายกับจุดคบเพลิงซึ่งมันจะสว่างกว่าตะเกียงลานมีแสงสว่างไกลกว่าแต่ก็ไม่ไกลมาก ถ้าหากว่าเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า อารมณ์จิตที่เป็นทิพยจักขุญาณจะเหมือนกับเดือนหงายในวันกลางเดือน ที่ไม่มีเมฆเข้ามาปิดบัง แต่ถ้าว่าความเห็นหน้าชัดเราก็ดูที่เดือนหงายได้เห็นคนได้ขนาดไหน มันมีอะไรชัดขนาดไหน แต่ว่าถ้าเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ทิพยจักขุญาณของพระองค์จะมีความสว่างไสวคล้ายเวลาเที่ยงของกลางวัน ซึ่งมีอากาศแจ่มใสไม่มีอะไรเข้ามามามาบดมาบังแสงพระอาทิตย์ นี่อารมณ์ของทิพยจักขุญาณนี่มีผลไม่เสมอกัน นี่ถ้าหากว่าเราสามารถจับภาพพระพุทธรูปได้ โดยยึดองค์พระพุทธรูปเป็นสำคัญนอกจากคำภาวนาคำภาวนานี่มันจะรู้จิตเฉยๆถ้าจับภาพพระพุทธรูปได้แล้วที่เขาใช้กันแบบให้ถูกต้อง เวลาต้องการจะรู้เขาจะจับภาพพระพุทธรูปก่อนขึ้นเป็นกสิณ แล้วก็เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน เห็นภาพพระพุทธรูปนั้นแจ่มใสขนาดไหนก็ตาม สิ่งที่เราต้องการจะรู้เราจะไม่ดูเอง เราจะถามพระนิมิตนั่นแหละ ถามท่านว่าเรื่องนี้เป็นยังไง มีผลยังไง ความรู้สึกมีบอกว่าท่านตอบว่ายังไงเชื่อตามนั้นอันนี้ถูกต้องแน่นอน แต่ต้องระมัดระวังนะว่าต้องคุมจิตให้ทรงสมาธิให้ดี ภาพของพระพุทธรูปต้องแจ่มใสตามสมควรที่เราเคยเห็น อันนี้จึงจะมีความแม่นยำฉะนั้น ท่านที่ได้ทิพจักขุญาณโดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่พระอรหันต์พระอรหันต์ขึ้นไปก็ไม่มีแล้วนะ เอาเป็นแค่อรหันต์ก็แล้วกัน อรหันต์เลยพระอรหันต์นั้นมันไม่มี พระอรหันต์ทั้งหมด รวมความว่าพระอรหันต์ทั้งหมดย่อมไม่มีความประมาทในความรู้ของตน ไม่มีการทะนงตนคำว่าถือตัวถือตนไม่มีในพระอรหันต์ ฉะนั้นพระอรหันต์ทุกองค์ที่ได้วิชาสามทั้งหมด เวลาที่ต้องการจะรู้อะไรท่านจะยึดพระพุทธเจ้าเป็นสำคัญ จะไม่ยอมทำอารมณ์จิตรู้ได้ด้วยตนเองท่านจะถามพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะ เพราะท่านรู้ดีว่าญาณของพระอรหันต์ ที่เป็นทิพยจักขุญาณก็มีแสงสว่างเพียงแค่คบเพลิงจุดในเวลากลางคืน แสงสว่างถ้าใกล้มันเห็นชัดไกลมันเห็นไม่ชัดไกลเกินไปแสงคบเพลิงมองไม่เห็น อันสิ่งที่เกินวิสัยของพระอรหันต์ยังมีอยู่มากที่จะพึงรู้ได้ ฉะนั้นท่านจึงหันเข้าไปยึดองค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้า แทนที่จะรู้เองถามพระพุทธเจ้าซะเลยสบาย ถ้าหากว่าจะถามว่าไปถามที่ไหนพระพุทธเจ้าก็บอกให้เป็นอรหันต์เสียก่อน และให้ได้ทิพยคุยานเสียก่อนแล้วก็มาพูดกัน ถ้ายังไม่ได้จะให้วินิจฉัยอธิบายไม่บอกหรอก บอกไปทำเกลืออะไรบอกก็ไม่รู้เรื่อง ก็นั่งสงสัยกันอยู่นั่นแหละ ตอนนี้การได้ทิพยคุยานนี่เขาไม่ได้เอามาเที่ยวอวดชาวบ้าน ไม่ได้มาทะนงตนอยากจะรู้นั่นอยากจะรู้นี่จุกจุกจิกจิกซึ่งเป็นเรื่องไร้ประโยชน์ที่เขาไม่ใช้ การเจริญทิพยคุยานนี่เอามาเป็นเครื่องปรับปรุงตนเอง ถ้าเราสงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่านรกมีจริงไหมเปรตมีจริงไหมอสุรกายมีจริงไหมเทวดามีจริงไหมพรหมมีจริงไหม นี่เราก็ใช้ทิพยคุยานพิสูจน์ ล่วงไปหานรกมาให้พบ ว่าเลยมาตั้งเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเทวดาของพระพรหม นี่หมายความว่าถ้าเราไม่ยังไม่ได้โคตรภูญาณหรือยังไม่ได้พระโสดาบัน นี่ถ้าเราได้พระโสดาบันก็ไม่ยากเขาบอกนิพพานมันศูนย์ บางพวกบอกว่านิพพานศูนย์บางพวกบอกนิพพานไม่ศูนย์ ตีกัน ตอนนี้วาทะมันตีกันเราไม่ตีกับใคร เราก็ใช้ทิพยญาณดวงนี้แหละ แล้วก็จับยึดพระพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ จะเอาอารมณ์จับจุดคือพระนิพพานว่ามีจริงหรือไม่จริงทำอารมณ์ให้นิ่งเป็นเอกคตารมณ์ เท่านี้เรื่องของพระนิพพานก็หมดสงสัย เพราะว่าเรารู้เองเห็นเองคือว่าตั้งแต่โคตรภูญาณหรือระดับพระโสดาบันขึ้นไปมีสิทธิที่จะเห็นพระนิพพานได้ ถ้าได้พระโสดาบันแล้วก็มีสิทธิ์ถ้าว่าได้มโนมยิทธิด้วยมีสิทธิ์ที่จะเดินไปสู่แดนพระนิพพานในแบบสบาย รู้จุดหมายปลายทางว่าถ้าเราบรรลุอรหันต์เมื่อไรเราจะมาอยู่ตรงไหน แล้วเราเองก็สามารถจะสำรวจพรหมทั้งหมดเทวดาทั้งหมดคนที่ทำบุญแล้วทั้งหมด คนนี้เห็นหน้าปั๊บแล้วก็รู้ได้ทันทีด้วยเจโตปริยญาณขึ้นมาจากทิพยญาณ ว่าคนนี้มีสภาวะของดวงจิตคืออธิสมานกายที่อยู่ในกายของเขาเป็นเทวดาหรือว่าเป็นพรหมมันจะเห็นชัดเห็นภายนอกมันก็เห็นภายใน หรือว่าจะรู้ว่าบุคคลนี้ตายแล้วจะไปนรก รู้จากอธิสมานกายคือกายภายในมันจะบอก ถ้าหากว่าเขาจะเกิดเป็นคนมันก็มีรูปร่างเป็นคนธรรมดา ถ้าเกิดเป็นเทวดาก็มันก็มีเครื่องประดับแพรวๆถ้าจะเกิดเป็นพรหมก็มีเครื่องประดับเหลืองบอกสัญลักษณ์ว่าเป็นพรหม ถ้าคนนั้นตายไปแล้วจะไปนิพพานเราจะเห็นชัดว่ากระแสจิตผ่องใสอธิสมานกายใส เป็นแก้วเป็นประกายเต็มดวง อันนี้เราก็รู้ได้ว่าเขาจะไปนิพพาน พูดไปก็เวลาไม่พอ ตอนนี้เวลาที่ใช้อำนาจทิพยุคยานเป็นเครื่องพิสูจน์ นี่ถ้าเราเจริญวิปัสสนาญาณท่านบอกตายเป็นทุกข์เกิดเป็นทุกข์เกิดแก่เกิดแก่เจ็บตายถ้าจะไม่พ้นเหตุ มันจะไม่มีทางหาจุดจบไม่ได้มันจริงหรือไม่จริง ใช้ปุพเพนิวาสานุสติญาณถอยหลังชาติของตัวเข้าไป แล้วเกิดมาแล้วกี่ชาติทรัพย์สมบัติทั้งหลายเหล่านั้นเป็นยังไงมีความสุขความทุกข์เป็นยังไงมันจะเห็นหมด เกิดแก่เจ็บตายตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดมันไม่ใช่เป็นคนอย่างเดียวนี่ไม่ดีไปดิ้นในนรกแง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 ก็รู้ ก็เป็นเหตุให้เราท้อแท้ในการเกิดต่อไปมุ่งหน้าจะตัดเฉพาะหนึ่งสวรรค์เราต้องอยู่มุมนี้ให้ได้ ถ้ามุมนี้เต็มสวรรค์เราไปพรหมให้ได้จับจิตเข้าหาพรหม เมื่อจิตก็หาพรหมได้แล้วอารมณ์เต็มเราก็จับจุดก็หาพระอรหันต์อันนี้ไม่ง่าย เพราะทำยังไงเราก็ถามเขาเทวดาองค์นี้เขามีบุญบารมีเต็มก็ทำยังไง นี่ไปถึงเป็นพรหมพรหมองค์นี้เขามีบารมีเต็มเขาทำยังไงถึงไปนิพพานมันเป็นของไม่ยาก เป็นว่าเดินกันแบบง่ายๆท่านวิชาสามอรบรรดาท่านพุทธบริษัท เป็นอันว่าการพูดแห่งเรื่องทิพยุคยานใบสัญญาณบอกหมดเวลาเสียแล้ว ต่อนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา